มารอบนี้เหรอคะประทับใจทั้งสถานที่อาหารพี่เลี้ยงแล้วก็ทั้งกัลยาณมิตรทุกๆท่านเลยค่ะทุกอย่างเป็นสัปปายะมากๆเลยค่ะอาหารนี้อร่อยมากๆเลยค่ะทานอิ่มทุกมื้อแล้วก็อาหารนี้ปราณีตมากๆต้องขอบคุณแม่ครัวทุกคนนะคะแล้วก็พี่ปูด้วยที่ดูแลอาหารเป็นอย่างดีแล้วก็ทำให้ ทั้งกัลยาณมิตรทุกท่านได้อิ่มแล้วก็มีความสุขกับการปฏิบัติธรรมค่ะธรรมะของพระอาจารย์ก็ดีมากๆเลยค่ะได้ทำให้เราได้กลับมาคิดอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆแล้วเราเกิดมาเพื่ออะไรเป้าหมายชีวิตเราคืออะไรห้องพักนี้สบายมากเลยค่ะสถานที่นี้มีผลมากๆเลยนะคะก็คือมีทั้งความสวยงามแล้วก็มีทั้งความเงียบสงบทำให้เราได้หยุดนิ่งสงบแล้วก็ตัดจากโลกภายนอกได้มากขึ้นเยอะเลยค่ะแล้วก็ยังทำให้เราได้กลับมาอยู่กับตัวเองใช้เวลากับตัวเองมากยิ่งขึ้นเยอะเลยค่ะ ผลการปฏิบัติธรรมของน้ำก็คือนิ่งแล้วก็เบามากๆเลยค่ะรู้สึกเหมือนกับร่างกายเราเบาไปแล้วก็ความเจ็บปวดทุกอย่างของร่างกายเราก็หายไปมันเกิดจากที่เรานอกรอบแล้วก็พยายามตรึกว่าโอเคเป้าหมายชีวิตเราคืออะไรพยายามตัดทุกอย่างออกทั้งหมดทั้งภายนอกแล้วก็ด้านเรื่องที่ทำงานด้านครอบครัวด้านทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้เราได้กลับมาตรึกนิ่งๆคิดว่าเราจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เราก็มานั่งสมาธิทั้งทีก็เอาให้ถึงที่สุดละกันก็เลยรู้สึกนิ่งแล้วก็เบามากๆเลยค่ะในช่วงนั้นแล้วก็เย็นสบายไปหมดเลยค่ะ
ประทับใจที่ได้มานั่งสมาธิ ประทับใจพระอาจารย์ สถานที่สวยงามมาก อากาศบริสุทธิ์มากเลยค่ะ หาที่ไหนแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว รู้สึกว่าเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยอะค่ะ อาหารอร่อยมากทุกมื้อเลยค่ะ ที่พักก็ดีค่ะ สะอาดเรียบร้อย แม่บ้านงดงามมาก ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้อารมณ์เราเบิกบาน ธรรมะของพระอาจารย์เหรอคะ ท่านให้ธรรมะดีอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าเราต้องฝึกทำใจหยุดใจนิ่ง ตอนนี้ก็นั่งธรรมะรู้สึกว่าชัดใสสว่างนะคะ จากธรรมะของพระอาจารย์นั่นแหละค่ะ ก็วางใจเบาๆ นึกถึงบุญทุกบุญไล่เรื่อยไป อารมณ์มันก็จะสบายแล้วมันก็จะ รู้สึกว่าโล่งโปร่งเบาสบายแบบ อยากนั่งไปเรื่อยๆนะคะ มีความสุขมากค่ะ มีความสุขมากค่ะ ที่ได้มาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้
มันต่างกันเยอะเลยนะคะ ความสุขตอนไปเที่ยวนี่มันเป็นความสุขด้านภายนอก มันสุขประเดี๋ยวประดาว แล้วก็พอกลับมาจริง ๆ ก็เหนื่อย แต่พอเรานั่งสมาธิแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นความสุขจากภายในที่เทียบกันไม่ได้เลยค่ะ เป็นความสุขที่เกิดจากตัวเราเองค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็คืออยากให้มาลองปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ ได้มาค้นหาความสุขภายใน ซึ่งเราหาจากภายนอกนี้มันไม่มีใดเทียบเท่าแล้วล่ะค่ะ อยากให้ลองมาใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ถ้าในทางโลกก็คือให้หยุดนิ่งใช้เวลากับตัวเอง มาตรึกถึงตัวเองมากขึ้น ได้มาศึกษาเกี่ยวกับตนเอง ความสุขภายใน แล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามากขึ้นนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองมาสักครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมมาพนาวัดด้วยกันนะคะ
การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะเป็นความสุขที่บริสุทธิ์ มันไม่เหมือนที่เราไปเที่ยว เราไปเที่ยวเราก็เหนื่อย เรามีแค่ความสุขแค่แป๊บเดียว แต่ถ้าความสุขกับการนั่งสมาธิเนี่ย จิตใจมันจะสดใสและเบิกบาน มันจะมีความสุขจากภายใน มันจะอิ่มเอิบ มันรู้สึกว่าหาซื้อที่ไหนไม่ได้ นอกจากต้องมาหาด้วยตัวเองนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านที่ยังไม่เคยมาพนาวัฒน์ขอให้มานะคะ จะมีความสุขมากและจะเข้าถึงธรรม นั่งสมาธิก็ ดีค่ะ มีพระอาจารย์ที่ดีสอนพวกเรา ขอเชิญทุกท่านให้มาร่วมปฏิบัติธรรมพนาวัฒน์ค่ะ
ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิด มาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ถ้าฉันขออะไรได้อย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกาย ดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา
ก็เชิญชวนทุกคนที่ยังไม่ได้ทำกฐิน 30,000 วัด เพราะว่ากฐิน 30,000 วัดเนี่ยไม่ได้หาทำได้ง่ายๆ เพราะว่าทุกวัดทั่วไทย ต้องการกฐินนะ แล้วมันเป็นการที่ให้เราได้ทำบุญกฐิน ทั่วไทยได้ทำได้ทุกวัด ได้ร่วมบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้ทำกฐิน 30,000 วัดทั่วไทย ก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านได้มาร่วมบุญกันนะคะ
ต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะคะ ที่ได้สร้างสถานที่นี้พนาวัฒน์ไว้เป็นที่สัปปายะให้ลูกๆได้มาปฏิบัติธรรม แล้วก็ได้มาหยุดพักใจจากทางโลกนะคะ แล้วก็ให้ได้กลับมานึกอีกทีนึงว่าจริงๆแล้วเป้าหมายเราคืออะไร แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่สอนเรามาตั้งแต่เด็กจนโตทำให้เราเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี แล้วก็มาติดตามหมู่คณะไปทุกภพทุกชาติค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณนะเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ให้สถานที่ปฏิบัติธรรมแก่พวกเราทุกคน ให้ทุกคนได้เข้าถึงธรรม ให้รู้ความจริงของชีวิตในตัวของเราเอง และขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ออกมาเจอลูกๆไวๆนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ สุดท้ายนี้ขอน้อมนำบุญที่ลูกได้มาปฏิบัติธรรม บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อได้สุขภาพร่างกายแข็งแรง และออกมาเจอลูกๆโดยเร็วไว
อยากจะขอดาวจากฟ้า ให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี